เนี่ยกระโถนตีปากก็ให้อะนะ มันถามเลขเก่งเหลือเกินอะนะ กูไม่ให้หรอกกูไม่มี คือปัญหาคืออาจารย์ไม่เคยให้เลขเลยนะมันไปคิดกันเอง อย่างงวดที่ผ่านมาอย่างเงี้ยอาจารย์พูดกุศลกรรมบท การทางกาย3อย่างวาจา4อย่างใจอีก3อย่าง3 4 3นะจำให้ดีมันไปซื้ออะไรวะ4 3ถูกอย่างเงี้ยมันก็ หาว่าอาจารย์ให้หวยถูกก่อนหน้านี้อาจารย์ก็พูดเลขกันไม่รู้จำไม่ได้แล้วก่อนหน้านี้ก็พูดแล้วมันก็ไปถูกกันเองไม่เกี่ยวกับอะไรอาจารย์เลยกลายเป็นว่าอาจารย์ให้หวยแม่นแล้ว ออกยันข่าวสดอย่างเงี้ยไทยรัฐทีวีก็เอาไปลงว่าอาจารย์ให้หวยแม่น4งวดอย่างเงี้ย นี่ลุ้นงวดที่5วันที่16อีกงวดเนี่ยถ้ากูถูกอีกพวกมึงก้มกราบกระโถนได้เลยนะกูจะบอกให้เอาพวงมาลัยดอกไม้ธูปเทียนมาบูชาจะได้ขูดได้เลยกูว่าใช่แล้วชัดแล้วว่ากระโถนกูแน่นอนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปกว่านี้ได้ อย่าไปสนใจตัวเลขถ้ามันจะถูกเดี๋ยวมันถูกเองไม่ต้องไปกังวลทำงานเถอะง่ายกว่า ถ้ากูรู้ว่ากูถูกเลขอะไรป่านนี้กูรวยไปแล้ว ใช่หรือเปล่าล่ะมึงจะไปถามหาทำไมเลขถ้ามันรู้จริงอ่ะเขารวยไปแล้ว มึงไปถามเลขจากใครจากคนที่ในชีวิตไม่เคยถูกหวยสักครั้งกูในชีวิตกูไม่เคยถูกสักครั้งหนึ่งมึงมาถามวิธีการกูจะสอนให้มึงถูกยังไงเราไปถามเลขจากหมอดูร่างทรงแล้วหมอดูร่างทรงคำถามคือมันเคยถูกรางวัลที่1ไหมก็ไม่เคยถูกแล้วมันจะบอกวิธีการถูกรางวัลที่1ให้กับเราได้ยังไงไม่ได้ดังนั้นอย่าไปถามใครถ้าเราจะถูกเดี๋ยวมันถูกเองถ้าจะไม่ถูกมันก็ไม่ถูกอย่างนั้นแหละมันเป็นไปตามเหตุปัจจัย ให้มีสติใช้ชีวิต